ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆของพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะฮะต้น Motorbike and Travel นะครับวันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับขี่รถจากกรุงเทพไปที่ sapa ประเทศเวียดนามนะฮะก็เป็นทริปที่ผมได้ไปเที่ยวมาเมื่อตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วล่ะนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ไม่ได้ทำช่อง YouTube นะครับก็วันนี้ขอกลับมาเล่าแล้วก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าพอดีเปิดไปเจอรูปเก่าๆแล้วก็ เป็นทริปที่ประทับใจนะ เป็น เอ่อครั้งแรกที่ผมขี่รถไปต่างประเทศนะครับขี่รถจากกรุงเทพจากบ้านเลยนะฮะระยะทางไปที่ sapa เนี่ยถ้านับจากกรุงเทพบ้านผมนะแถวรามอินทรานะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ผม ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ จากกรุงเทพนะครับแล้วก็ไปออกทางด่านห้วยโกนที่จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็วันแรกนะครับก็จะเป็นการ ขี่รถจากกรุงเทพไปที่น่านไปนอนที่ด่านนะครับแล้วก็ ทัวร์เนี่ยอันนี้เป็นการซื้อทัวร์นะครับทัวร์เนี่ยจะมารับเราจากที่ด่านห้วยโกนที่น่านเนี่ยเข้าไปที่ประเทศลาวแล้วก็ข้ามไปที่เวียดนามแล้วก็พาเราเที่ยวอะไรต่างๆนะครับทั้งลาวทั้งเวียดนามนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสามกันยาจนถึงวันที่ สิบแปดกันยานะครับ กลับมาถึงที่ประเทศไทยเนี่ยวันที่ สิบเก้าโทษทีสิบสามถึงสิบเก้ากันยาสองห้าหกหนึ่งนะฮะ ก็สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จริงๆทั้งหมดก็ เก้าวันเพราะว่าขาไปอยู่ในไทยขาไปวันหนึ่งขากลับวันหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวแล้วก็เล่าจุดที่น่าสนใจให้ฟังไปทีละวันนะครับเพื่อนๆพร้อมแล้วไปด้วยกันเลยครับ ก่อนจะพาไปเที่ยวนะครับเพื่อนๆก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทริปนี้ เป็นทริปมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นทริปมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ มอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรก็ได้ไปได้หมดเลยนะครับจะเล็กจะใหญ่ก็ได้หมดเลยนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะตอนนั้นนะครับปีหกหนึ่งนะครับสามปีที่แล้วเนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ยประมาณสัก หมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมรถอีกประมาณ ห้าพัน รวมๆแล้วก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับ อันนี้คือเป็นค่าทัวร์ ค่าเอกสารต่างๆค่าผ่านด่านต่างๆเนี่ย ค่าที่พักรวมหมดแล้วนะครับแต่ว่า เอ่อรวมค่าอาหารหมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่รวมค่าขนมจุกจิกอะไรที่เราต้องซื้อกินเองแล้วก็ค่าน้ำมันที่เราต้องเติมเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดทริปนั้นเนี่ยผมจะหมดไปประมาณสัก เอ่อประมาณสักสามหมื่นนะครับประมาณสักสามหมื่นรวมแบบ ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่นั่นด้วยขนมกินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับประมาณสามหมื่นนะครับไปได้ขี่มอเตอร์ไซค์จาก กรุงเทพไปที่ sapa ประเทศเวียดนามนะครับ วันแรกก็ไม่มีอะไรวันแรกก็เป็นการขี่รถจากกรุงเทพไปกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับทริปนี้ผมไปกับเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยประมาณห้าคนนะครับแล้วก็ เออไปจอยไปจอยทริปกับเพื่อนๆกลุ่มอื่นๆอีกประมาณสัก สิบ รู้สึกจะสิบห้าคันรวมแล้วเป็นยี่สิบคันนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณประมาณยี่สิบคันนะฮะขี่ ไปเอ่อจากกรุงเทพเนี่ยไปที่น่านเนี่ยห้าคันกับกลุ่มเพื่อนๆเราเองนะครับ ก็ออกตั้งแต่เช้าเลยไปถึงน่านก็เย็นละนะครับประมาณ เอ่อ เกือบเจ็ดร้อยโลนะครับ ก็ไปประมาณวันนึงอ่ะกรุงเทพน่านอ่ะไปที่ด่านห้วยโกนเลยไปนอนที่หน้าด่านนะครับ แล้วก็ ทัวร์เนี่ยจะมารับเราในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็คือเป็นวันที่สองของการเดินทางของเราแต่แต่ว่าเป็นวันเป็นวันแรกที่ที่นับอยู่ในทริปทัวร์นะครับ วันแรกเนี่ยทัวร์ก็จะมารับเราที่หน้าด่านนะครับก็จริงๆก่อนหน้าจะถึงวันไปเนี่ยก็จะมีการส่งเอกสารต่างๆเพื่อจะให้ทัวร์ไปยื่นขออนุญาตยื่น ทำใบผ่านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้า ที่ผ่านผ่านทั้งลาวผ่านทั้งเวียดนามนะครับทัวร์จะดำเนินการให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ รถติดไฟแนนซ์ก็ไปได้นะตอนตอนนั้นรถผมไม่ได้ติดไฟแนนซ์รถผมก็คือมีเล่มเขียวเลยก็จะง่ายกว่าหน่อยนึงนะครับก็คือเอาเล่มเขียวไปเลย ก่อนก่อนก่อนจะถึงวันเนี่ยเราจะต้องส่งเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยก่อนก็จะมีเอาเล่มเขียวไปที่ขนส่งเพื่อแปลเล่มเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีการเอ่อ ทำใบขับขี่ เพื่อจะเพื่อจะข้ามด่านเนอะเป็นการทำประกันอะไรต่างๆซึ่งทัวร์จะดำเนินการให้นะครับ ก็ ส่งเอกสารไปล่วงหน้านะครับส่วนรถที่ มี ติดไฟแนนซ์เนี่ยก็สามารถไปได้เหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถไปติดต่อไฟแนนซ์เพื่อยืมเล่มนะครับยืมเล่ม จากไฟแนนซ์ก็จะเสียประมาณสัก ห้าพัน แล้วแต่ที่เนาะเสีย ห้าพัน เพื่อจะยืมเล่มออกมาแล้วก็พอถึงวันก็เอาไปคืนก็จะได้ค่ามัดจำคืน นะครับ คนที่ติดไฟแนนซ์ก็ยืมเล่มออกมาได้แล้วก็เอามาส่งให้ให้ทัวร์ดำเนินการขออนุญาตต่างๆนะครับผมข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับก็ ตอนนี้มีทัวร์ค่อนข้างเยอะนะครับก็ทัวร์จะแนะนำได้หมดเลยว่าต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะครับซึ่งค่อนข้างสะดวกสบายนะนะครับ มาถึงวันแรกที่ เจอกับทริปทัวร์นะครับ ก็ เอ่อเจอเพื่อนๆที่ไม่รู้จักกันที่ชื่นชอบในการขี่มอเตอร์ไซค์เยอะเลยนะครับ ก็ทำความรู้จักอะไรต่างๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สนิทอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนใหญ่ทั้งวันทั้งวันจะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปตามเมืองนะครับ วันแรกเนี่ยขี่จากด่านห้วยโกนที่น่านเพื่อที่จะไปให้ถึงเดียนเบียนฟูประเทศเวียดนามเลยนะครับ วันแรกข้ามสองด่านเลย ข้ามด่านไทยไปลาว แล้วก็ข้ามด่านลาวไปเวียดนามนะครับ ตามกำหนดการเนี่ย จะถึงเดียนเบียนฟูที่เวียดนามประมาณห้าโมงนะครับ แต่ว่าพอถึงวันจริงเนี่ย ถึงประเทศเวียดนาม ถึงโรงแรมจริงๆเนี่ยประมาณสามทุ่มนะครับ ความน่าตื่นเต้นก็คือเราต้องขี่ผ่านถนนในลาวนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เป็นโรงโม่หินนะครับ เราถึงโรงโม่หินเนี่ย ประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้ว นะครับโรงโม่หินที่ลาวเนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน ถนนหลักนะครับ จะเป็นถนนที่ ผมเรียกว่าถนนชนบทแล้วกันเนาะคือขอบขอบอะนะครับขอบขอบระหว่างชายแดนลาวกับเวียดนามนะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นจุดที่ ขรุขระหินหินลอย นะครับ เยอะมาก แล้วก็พอไปถึงตอนทุ่มนึงเนี่ย มันมืดมากมืดตึ๊ดตื้อเลยนะครับ มืดแบบมืดแต่มองไม่เห็นนะ นะครับ แล้วก็ขี่แบบยากมาก ตอนนั้นผมก็ยังขี่รถไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ ตอนนั้นขี่ Africa Twin นะครับ ก็โชคดีที่เป็น DCT ก็ง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็มีมีเพื่อนในทริปที่มองทางไม่เห็น แล้วก็ขี่ไปลงโคลนแล้วก็ล้มด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันมองทางไม่เห็นจริง ๆนะครับ คือต้องใช้สปอตไลท์ช่วยเยอะมากๆนะครับ ก็ก็มีการล้มเกิดขึ้นนะครับ เออจริง ๆ ผมลืมเล่าไป จริง ๆ ก่อนจะก่อนจะออกจากด่านลาวเนี่ย ก็มีพี่ไก่ก็ ยางรั่วยางรั่วตั้งแต่ที่ด่านด่านไทยข้ามลาวเลยนะครับ ก่อนออกเลย ยางรั่วก็ต้องปะยางกันก่อนนะครับ แล้วก็กว่าจะได้ออกกว่าจะ ไปถึงเดียนเบียนฟูก็ค่ำเลยมืดมืดตื้อตื้อเลยนะครับ แต่ว่าก็ ถึงโดยปลอดภัยนะครับ ก็พี่ดีที่ล้มก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าการเดินทางแบบนี้ก็สนุกตั้งแต่เริ่มขี่เลยนะ คือพอออกนอกประเทศแล้วมันมีอะไรที่มันแตกต่างจากที่เราเห็นในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างทางสองข้างทางในลาวก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่เส้นทางก็ยังเป็นลูกรังอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับ เรียกว่ามันมันตื่นตาตื่นใจอะเนอะแล้วก็การขี่เป็นขบวนมันก็มันก็มีความสนุกในแบบของมันนะ มีคนนำขบวนเป็นรถ แต่เสียดายคนนำขบวนในทริปนั้นนะเป็นรถกระบะนะฮะถ้าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์จะแบบ perfect มากเลยนะฮะ ก็ทัวร์ก็ดูแลเราค่อนข้างดีนะครับ ก็มีน้ำมีอะไรให้ตลอดทุกทุกจุดที่ที่ที่เราพักกันนะครับ ก็จบวันแรกไปก็เป็นการขี่รถอย่างเดียวจริงๆเต็มวันเลย พอถึงวันที่วันแรกเนาะจากน่านแล้วก็ไปนอนที่เดียนเบียนฟูกินข้าวเที่ยงที่อุดมชัยนะครับ วันที่สองเนี่ยเป็นการเดินทางจากเดียนเบียนฟูเพื่อที่จะไปถึง sapa เลยนะ sapa คือเวียดนามเหนือนะ นะครับเดียนเบียนฟูคือด่านจากที่ข้ามลาวไปไปเข้าเดียนเบียนฟูคือด่านเนาะ แล้วก็ sapa คืออยู่ทางเหนือสุดเลยติดกับประเทศจีนเลยนะครับติดกับมณฑล ติดกับเอ่อ เขาเรียกอะไร มณฑล ติดกับ ติดกับทางฝั่งจีนน่ะเนาะ ติดกับทางฝั่งจีนผมผมนึกไม่ออกว่าเขาเรียกว่าอะไร คือมีชายแดนติดกับจีนเลยอะแล้วเขาพาขี่ไปดูด้วยว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันคือชายแดนข้ามไปประเทศจีนนะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยคือเวียดนามเออมันก็ตื่นตาตื่นใจดีนะมัน เราไม่เคยเห็นนะเนอะนะครับแล้วก็ เป็นการขี่รถที่ ที่ค่อนข้างทรหดนะคือมันเป็นการขี่รถ ไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่การแบบนั่งเครื่องบินไปถึงแล้วก็เที่ยวอ่ะมันคือการแบบ ขี่รถข้ามสองประเทศอ่ะ ลาวแล้วก็ข้ามไปถึงเวียดนามเพื่อจะไป sapa คือจากบ้านอ่ะกว่าจะถึง sapa หมดไปแล้วสามวันอ่ะยังไม่ได้เที่ยวอะไรเลยแต่ว่ายังไม่ได้เที่ยวจุดหมายนะแต่ว่าระหว่างทางมันก็คือสำหรับผมมันก็คือการเที่ยวมาเรื่อยๆแหละนะครับเพราะว่าความสุขของผมมันคือการได้ ได้ขี่รถแล้วก็ ชมอะไรธรรมชาติชมชาวบ้านชาวเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ วันที่สามของการเดินทางเราก็ไปถึง sapa นะครับ sapa ก็คือเป็นเมืองที่อยู่ข้างบนเลยข้างบนสุดของ ของเวียดนามนะครับ จุดไฮไลท์ของ sapa เนี่ยก็คือ จะเป็นนาขั้นบันไดนะครับแต่ว่า วันแรกกว่าเราจะไปถึง sapa มัน มันแทบจะไม่ได้เห็นนาขั้นบันไดหรอกนะ คือจากเดียนเบียนฟูไปถึง sapa เนี่ยมันก็ทุ่มแล้วอะ คือขี่รถอย่างเดียวอะ ออกเช้าถึงทุ่มกินข้าวนอนออกเช้าถึงทุ่มกินข้าวนอนอย่างเงี้ยครับอยู่ สามวัน <laughs> ก็เป็นอันถึง sapa เรียบร้อยนะครับก็ ก็ดีสนุกพอถึง sapa นะครับวันที่สามของทริปนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่ใน sapa ละสองวันนะครับ วันที่สี่ของทริปนะครับก็คือก็จะเป็นการจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่โรงแรมนะครับ ที่ sapa เนี่ยเอ่อเรานอนโรงแรมที่ชื่อว่า sapa ไฮไฮแลนด์นะครับเป็นโรงแรมหรูเลยอยู่บนอยู่บนเขาเลย อยู่บนเขาของ sapa แล้วก็ บรรยากาศดีอากาศหนาว นะครับ พอไปถึงเนี่ยก็ เที่ยวในตัว sapa ก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกับ เป็นเป็นเมืองที่เป็นมีแสงสีแล้วกันเนอะคือเป็นเมืองที่มีแสงสีแล้วก็เราก็สามารถที่จะเดินเที่ยวได้เดินเที่ยวได้เป็นเหมือนกับเดินเที่ยว เยาวราชเดินเที่ยวพัทยาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเมืองก็มีจุดเที่ยวมีลานการแสดงมีมีจุดสวยๆงามๆให้เดินดูนะครับก็ คืนนั้นก็เดินเที่ยวนะฮะ อากาศดีเลยนะครับ แล้วก็พอเช้าอีกวันหนึ่งเราก็ไม่ได้ขี่รถออกแล้ว ก็จะเป็นการจอดรถไว้ที่โรงแรม แล้วก็เป็นการเที่ยวใน sapa จริงๆนะครับ จุดไฮไลท์ของ sapa ก็คือยอดเขาที่สูงที่สุดในเอเชียนะครับ ไม่ใช่เอเชียสิ เรียกว่าใน ผมไม่แน่ใจในในในเอเชียหรืออาเซียนเนอะ จุดที่สูงที่สุดก็คือเขาเรียกว่ายอดเขาฟานซีปันนะครับ สูงประมาณ สามพัน สามพัน กว่าเมตรจากพื้นนะครับ ก็มันจะมีธง นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนตอนสมัยผมยังไม่ได้ขี่รถ ผมก็ดู เอ้ย มันสามารถขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปถึงจุดปักธงได้เลยนะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับธง แต่ว่าตอนผมไปเนี่ยเขาไม่ให้เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้น เอ้ย ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ โทษทีพูดผิด ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ คือคนน่ะ ตัวคนไปยืน ยืนจับธงได้เลยนะครับ ในจุดสูงสุดนะครับ แต่ตอนนี้ไปยืนจับธงไม่ได้แล้วนะครับ เอ่อ การจะขึ้นไปถึง บน ยอดฟานซีปันเนี่ย ก็จะเป็นการนั่งกระเช้านะครับ นั่งกระเช้าขึ้นไป นะครับ ก็ได้วิวที่ที่สวยดีนะครับ แล้วก็แปลกตาไม่เคยเห็นนะครับ ระหว่างที่นั่งกระเช้าขึ้นไปมองลงมาก็จะเป็น หมอก เป็นนาขั้นบันได เห็นเมืองแบบใหญ่ๆเลย นาขั้นบันไดค่อนข้างจะสวยที่ sapa นะครับ แต่ว่ามารู้ที่หลังว่าแถวแถวประเทศไทยแถวเชียงรายอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่เห็นมุมที่สูงขนาดนั้นนะครับ ก็ก็ตื่นตาตื่นใจดี แล้วก็ เอ่อมีความโชคร้ายนิดนึงก็คือฟ้าไม่เปิดนะครับ ฝนตกตลอดเวลา แล้วก็มันก็จะดูเหมือนกับเป็นหมอกตลอดเวลาแทนที่เราจะเห็นแบบเป็นแบบ เห็นกว้างๆไม่ใช่เราเห็นแค่ระยะใกล้นิดเดียว เพราะว่ามันมันมีหมอกตลอดเวลาเหมือนเราขึ้นไปอยู่บนเมฆกันเนอะ แล้วก็อากาศมันจะเปียกๆตลอดเวลาเลยนะครับ อากาศค่อนข้างจะหนาวหนาวเย็นใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นการวันที่สี่เนี่ยก็เป็นการเที่ยว ทั่ว sapa เลยนะครับ แล้วก็มีการไปเที่ยว หมู่บ้านหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ใน ใน sapa นะครับ ทัวร์ก็จะพาเราไปนะครับ ไปเดินตลาดไปเที่ยวหมู่บ้าน ไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงวันที่ห้านะครับ ก็ ตอนนี้วันนี้ต้องขี่รถละออกจาก sapa ไป จะไป ไปที่ตลาดตลาดบักฮาเป็นเหมือนตลาดชาวบ้านชุมชนน่ะ คือเอาจริงนะ คือเอาจริงก็คือเป็นตลาดเหมือนกับ ชายแดนประเทศไทยอ่ะคือคือไม่ได้แบบโดดเด่นมากนะไปดู นะครับ ไปดูไปเที่ยวตลาดไปหาอะไรกินอะไรเงี้ยขี่รถไประหว่างทาง แล้วก็ปลายทางเราจะไปที่เมือง ลาวไกนะครับ ก็ คือจริงๆจะบอกว่ามันมันจบไฮไลท์ตั้งแต่วันที่ลงจาก sapa มาแล้วล่ะ แต่ว่าสำหรับผมอ่ะมันก็คือการขี่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ มันก็สนุกดีนะครับ เอ่อพอถึง วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะวันที่สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดวันที่หก วันที่หกก็คือการขี่จาก มันมันเหมือนกันมันเหมือนเราขี่ขึ้นไปสูงสุดแล้วเราก็ลงมาแล้วอ่ะ มันก็คือจากลาวไกลลงมาที่เดียนเบียนฟูก็คือจุดวันวัน วันแรกที่เราเข้า เวียดนามนะครับก็เราก็ลงมานอนก็ไม่ได้ไม่ คือคือผมเรียกว่ามันไม่ได้มีไฮไลท์อะไรนะก็เป็นขากลับลงมาจนแล้วก็พอวันที่วันที่แปดก็ลงมาที่เดียนเบียนฟูมามานอนที่อุดมชัยนะครับที่ลาวนะครับก็ ก็ได้เที่ยวลาวคืนนั้นก็ได้ไปเที่ยว เอ่อได้ไปเที่ยวผับที่ลาวไปดูวัฒนธรรมอะไรต่างๆของลาวก็สนุกดีนะคือไปผมไปเดินเล่นในชุมชนลาวอ่ะเขาค่อนข้างชอบคนไทยนะเขาคุยกับคนไทยรู้เรื่องเลยแล้วก็ เอ่อ คนลาวมีอัธยาศัยที่ดีอ่ะนะครับ ทำให้ผมคิดว่าผมจะต้องไปเที่ยวลาวนะครับหลังจากนั้นผมก็ไปเที่ยวลาวลาวเหนือลาวใต้มาเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ จบทริปวันสุดท้ายวันที่เก้าด้วยการที่เอ่อออกจากอุดมชัยมาที่น่านนะครับทัวร์ก็จะมาส่งเราถึงถึงที่น่านที่ด่านที่น่านนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการแยกย้ายแล้วใครจะนอนน่านหรือใครจะอะไรก็ว่าไปแต่ว่าส่วนผมก็จะนอนแล้วก็จะกลับ กลับกรุงเทพอีกอีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าจากน่านกรุงเทพเนี่ยก็วันหนึ่งละนะครับก็ เรียบร้อยก็เป็นการเที่ยว ที่สนุกนะครับ sapa ก็มีโอกาสก็จะไปอีกนะครับเส้นทาง ค่อนข้างสนุกเลยนะครับได้เจออะไรที่หลากหลายเจอ ตอนอยู่ใน sapa ไม่เจอถนนที่อะไรแปลกๆมากนะแต่พอมาอยู่ในลาวเนี่ยเจอดินถล่มเจอน้ำ ท่วมถนนต้องขี่ข้ามลำธารเจออะไรที่แบบ ผมว่าเส้นทางในลาวสนุกนะเดี๋ยวจะมาเล่าทริปลาวใต้ให้ฟังต่อนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงได้ไปอีกนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ลาไปก่อนนะครับวันนี้โอเคแล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปสวัสดีครับ